สมัยเรียนอยู่ปี 4 เนี่ยมหาลัยก็จะมีการจัดงาน Job Fair ประจำปี ซึ่งงาน Job Fair นี่ก็คืองานที่บริษัททั้งหลายจะเปิดบูธให้นักศึกษามาเขียนใบสมัคร เพื่อคัดไปสัมภาษณ์แล้วก็เลือกนักศึกษาที่จบใหม่ๆเนี่ยไปทำงานนะครับ หลังเรียนจบเลย เราก็ส่งใบสมัครไป 2-3 บริษัทได้นะครับ หลังจากที่ส่งบริษัทแล้วเราก็กำลังจะเดินออกจากงานนะครับ แต่อยู่ดีก็เจอผู้ชายผู้หญิงคนหนึ่งครับทักเข้ามา เขาก็ถามว่าเรามาสมัครงานอะไรบ้างนะครับ แล้วก็คุยกับเขาบ้าๆแล้วเขาก็พูดถึงเรื่องอิสรภาพทางการเงินนะครับ พอดีช่วงนั้นน่ะอ่านหนังสือพ่อรวยสอนลูกพอดีด้วย เขาก็เลยชวนคุยเรื่องทฤษฎีเงินสี่ด้านกับเรานะครับ เหมือนคุยกับเรารู้เรื่องมากเลย เขาบอกว่าเขาเนี่ยมีโปรเจกต์อยู่กำลังหาน้องจบใหม่มาทำงานด้วย พอคุยกันเสร็จสรรพนะครับ เขาก็ขอเบอร์โทรติดต่อเรา แล้วเขาก็ให้นามบัตรเรามา 2-3 วันให้หลังเนี่ยเขาก็โทรมานะครับ แต่ในช่วง 2-3 วันเนี่ยระหว่างที่รอเขาโทรมาเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าเราเนี่ยไปแอบสืบข้อมูลเขามาครับ จากนามบัตรที่เขาให้มา ซึ่งในนามบัตรเขาไม่ได้บอกว่าเขาทำบริษัทอะไรนะครับ แต่เขาน่ะใส่สโลแกนติดมาด้วยไง ก็เลยเอาสโลแกนที่เขาพิมพ์ในบัตรเนี่ยไป search ดู ปรากฏว่าเป็นธุรกิจอาหารเสริมสีเขียวนะครับ อักษรย่อตัวฮอนฮูกครับ วันที่เขาโทรมาเนี่ยเราก็รับสายตามมารยาทครับ แล้วก็ปฏิเสธนัดหมายด้วยความสุภาพครับ ก็เป็นการปิดการชักชวนของคนที่มาชวนขายตรงนะครับ